โอ้
อู
โอ้
หุยตาแววมาก
โอ้ยตาแบวมาก
ตาเป็นสีน้ำตาลเลย
ว้าว
ถอดเลยเหรอ
บอกแล้วเนี่ย
ชวนไปอ่านหนังสือคุณ
สายตาคือแบบ
โอ้ my god
แต่มาอยู่ตรงนี้แทน
ชอบผมลากไซของน้อง
โอ้ยโอ้ดัง
อ๋อ เม้นก่อน
เข้านอน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเม้นก่อนเข้านอนเม้นก่อนเข้านอน
วันนี้เป็นอะไรครับวันนี้
เป็น princess ค่ะวันนี้มาหา
เป็น
Princess
boyfriend อุ๊ยอะไรอะ boyfriend คืออะไรอะคะคุณอาซี
เพราะวันนี้นะครับผมซีมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษนะครับผมมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับผมกับโปรเจกต์นี้เลยครับกับโปรเจกต์
ครับ
Boyfriend
ครั้งแรกนะครับผมกับปรากฏการณ์สุดจิ้นฟินเวอร์ในโปรเจกต์อัลบั้มนะครับที่รวม Dream Boy Idol ตัวท็อปของประเทศไทยที่สาวๆทั่วประเทศนะครับผมอยากได้มาเป็น Boyfriends
อยากรู้แล้วว่าแบบว่าจะมีใคร
อันนี้ได้ตามข่าว Boyfriend มาบ้างกันบ้างฮะ
เห็นผู้ชายของเราลงคลิปอะค่ะ
ผ่านๆผู้ชายใช้คำว่าผู้ชายของเราก็คือของพวกเราหรือเปล่า
ของกู
อ้าวก็เมื่อกี้มึงบอกของเรา
กูเปลี่ยนคำพูดไง ของกูคนเดียว
<laughs> ไม่ใช่ของมึงของเขา
เออของเขาของคู่เขาของคู่เขา
ของเขา
แล้วเรามาดูลุคของหนุ่มๆทั้ง10คนก่อนดีกว่า10 คนนี้จะมีใครอะไรยังไงบ้างนะครับผม
ค่ะ มาคนแรกขอคนแรกเลย
ครับ
น้องกราฟคณาวุฒินะครับ
โอ้
<laughs> ดูแบบ smart boy อ่ะ
ดู คูลมาก
เขามีความเป็นแกสบี้เล็กๆนะกับการเล่นคอตรงเนี้ยเหมือนสตีฟจ็อบส์อะคือแบบเป็นบันบะคอแบบอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ
โหใส่กี่ชั้นเนี่ย3ชั้นนะเสื้อ
เอาจริงนะเมืองไทยเนี่ยไม่เหมาะกับการล้วงกระเป๋านะแต่แบบว่าก็แบบโพส
ทำไมจะไม่เหมาะ เดินไปปุ๊บปุ๊บหาไม่เจอแล้ว เอ๊ะ
ใช่
ใครล้วงกระเป๋าคะเนี่ย ใครมาปาดมากรีดอะไรอย่างเงี้ยฉันว่าเมืองไทยเนี่ยเหมาะสุดเลยเนี่ย
อุ้ย
อื
อ่าผมเปียกหน่อยๆนะ
ม โอ้
อ๋อ
damage
ริมฝีปาก
โอ้ยหล่อจริงหล่อจริง
โอ้ยหล่อมาก
คือปากหน้าจุ๊บมาก
ปากน่าจุบมาก อ๋อ ชอบ
ถือว่าเมื่อกี้มีคนมาจับหัว
ผีเหรอผีจับหัว
เอ็นดู
เขาจับหรือเขากระชาก
จะกระชากจะจับจะถูจะทำอะไรก็ได้ผีอ่ะ ที่หัว
ไม่ติด
ผีที่หัว
คนที่สองนะครับผมที่จะมาอยู่ในโปรเจกต์ Boyfriend นะครับก็คือน้องก้าวนพเก้านั่นเอง
ว้าว
น้องก้าวนพเก้านะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมในโปรเจกต์ด้ายแดงนะครับผมก็เล่นเป็นบทพี่กรณ์นั่นเองซึ่งก็คือเป็นบทที่ดราม่ามากใน reaction ครั้งนั้นนะพี่ซีก็เคยบอกไปแล้วว่าโครงหน้าน้องก้าวเนี่ยเป็นโครงหน้าที่พระเจ้าประทานมานะครับเอาจริงๆคือน้องก้าวเป็นคนที่หน้าดีมากแล้วตัวจริงคือแบบมึงเอ้ย มึงเอ้ยเลยอ่ะ
พระเจ้าเดินดินอะไรอย่างเงี้ย
พระเจ้าเดินดิน
คือดีแบบดีจริงๆ
เป็นท่านั่งเนาะถ้า
อืม
แต่ถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวัน ไปไหนน้อง คันหนึ่งไง พี่วิน
โอ
โอ
เออกิน้ค่ะนี่ไงฉันถืออาหารเช้าอันนี้ไปเมื่อกี้จะมาอยู่ตรงนี้แทน
้
ชอบผมลากไซของน้องอ่ะคือแบบโอ้มันดูเซ็กซี่อ่ะ
โอ้
อยากเป็นต้นไทรเลย
โอ้ เป็นต้องใส่
ปีต้นงิ้วไปก่อนแล้วกัน
เป็นต้องอยู่ไว้ก่อน
พี่ฮามร้ายนะ
ชอบเมื่อกี้ที่เขาพยักหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยจะทะลุเข้าไปแล้ว
เห็นหรืออยากก้าวเข้าไปในหัวใจ หัวใจของพี่บ่าวแหล่
โอ้ยดีเนาะดีเนาะคนที่3ในโปรเจกต์นี้ก็โอ้โห
อ๋อ
แล้วนึงนะแต่ละคนในโปรเจกต์นี้คือ แต่ละคนในโปรเจกต์นี้คือไม่ได้ไกลตัวเราไปที่ไหนเลยนะครับผม ผมคนที่3ก็คือน้องทะเลสงวนดีกุลนั่นเองนะครับผมก็น้องทะเลหรือว่าที่เรารู้จักในเทพคิงในเรื่อง My Engineer นั่นเองนะครับผมน้องทะเลนี่ก็เคยมารายการเราทั้ง
เชียร์นะคะ อืม
Reaction เม้นก่อนเข้านอนทั้งเม้นก่อน Walk ด้วยลุคนี้ทะเลคือมาในลุคเสียนะ
อืม
ฉันอยู่ตรงนี้นะขอจับมือได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
อืม ป่ะฉันจะพาเธอเดินข้ามทางม้าลาย
ดู cool ๆอ่ะเหมือน F4 อ่ะ
อ่าจริง
ดู cool ป่ะเหมือน F4 มากเลยอ่ะ
ทะเลเป็นคนที่ผมต้องแหวกเขาเรียกว่าทรงผมทะเลแหวก
ๆที่เหมาะกับทรงผมยุค90ที่สุดแล้ว
มีความแหวกนิดๆแล้วคือพวกแฟนคลับเขาชอบนะเวลาแบบว่าลมพัดอะ พี่ทะเลเนี่ยคือเป็นคนแบบเวลาลมพัดแบบ
ต้องเสยนะ
เฮ้ย
เกมเมอร์
เกม
เขาเป็นนัก stream เกมไง
เฮ้
โอ้
ย
สายตาคือแบบ
โอ้ my god เออมองมองล
อ่าหลีนิดนึงนะ
ี
แสบตาแสบตา
วิง วิงมาก
อยากไปเล่นเกมด้วยเลยเพราะว่าเป็นคนที่เล่นชอบเล่นเกมเหมือนกัน
เกมอะไรเหรอผีถ้วยแก้ว
อีเต้
ชอบเข้าไปอยู่
ชอบ เออชอบเข้าไปอยู่ชอบเข้าไปอยู่ในแก้ว
ไม่ชอบเล่นนะชอบเข้าไปอยู่ในแก้ว
มึงกัดกูทุกรอบเลยนะเรื่องผู้ชายเนี่ยกูไม่ให้มึงดูพี่วอ
ทำไม กูจะดูพี่วอ
มึงไปดูที่บ้านไหม
พี่วอของกู
วอก็ผัวกู
อ้าวเขาเป็นเมียอีกคน
เออแต่เขาเป็นผัวเราไง
เอาเขาเป็นผัวแล้วเราแบ่งกันแล้วโอเค
ครับผมคนที่4นะครับผมหมอฤทธิ์เอ
ว้าวจะ
ง
ว
ต้องทำยังไงให้เธอมารัก
ทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วย
เกิน 15วิไม่ได้อุ้ยแกมี่ปลดให้หรือเปล่าลิขสิทธิ์
แต่เขาก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นหมอผิวพรรณนะด้วยการที่แบบโพสจับหน้าให้
อืม
อืม
แบบรู้แบบผิวพรรณฉันแบบ shine bright like a diamond
น่าดีนะ
นอนค่ะ
ดู firm ขึ้นอ่ะเออด้วย body ของหมอฤทธิ์คือเขาตอนเนี้ยเขาออกกำลังกายแบบ
อืม
หนักอะไรเงี้ยเพื่อที่จะปั๊มหุ่นตัวเองจริงๆตอนเนี้ยหุ่นหมอฤทธิ์คือแบบหุ่นในฝันของผู้หญิงหลายๆคนที่อยากได้มาเป็น boyfriend
Boyfriend อุ้ย
นี่ไง
โห
เนี่ยบอกแล้ว
เขาหุ่นดีขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่หุ่นเขาดีมาก
คุยน่ารัก
บอก
ชวนไปอ่าน
จัง
แล้วเนี่ย
หนังสือคุณ
เนี่ย
ยิ้มแบบอมยิ้มมุมปากอ่ะ
เนี่ย เขายังมีความทะเลนความน่ารักอะของเขาอะ
เออเอาจริง Can I be your patient
อ๋อ
อ๋อ
คนที่ 5 นะครับผมในโปรเจกต์ Boyfriends นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่หลายคนเนี่ย บอกเลยว่าน่าติดตามเขามาจาก TU Sexy Boys นะครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่บอกเลยว่าเซ็กซี่มาก กับคนนี้ครับพี่เกรซพลครับ
ทียูทียู
เฮ้ย
ผม อ้า
โอ้
อันนี้ให้ดูอะไรคะ
ว
โอ
ให้ดูอะไรคะ
้ โอเคก็สมตำแหน่งของเขาอะ
ก็ไรขนดีค่ะ
<laughs> สมกับตำแหน่งของเขาครับเซ็กซี่จริงๆพี่เกรซอะจะบอกไว้เลยว่าแบบว่าเป็นคนที่แบบว่ามองไกลๆอ่ะก็เห็น
คือ
sex appeal ของเขาอ่ะที่แบบมันแผ่กระจายออกมามากคือเขาเป็นคนที่มี
อืม
sex appeal ที่ดีมาก
จริงก็เกรซพลนะครับมีผลงานสร้างชื่อมากๆอย่างภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือนะครับ
พี่เกรซ
แล้วก็ยังเป็นหนุ่มครีโอด้วยเป็นหนุ่มในฝัน
อ่า
โอ้
โอ้
ว้าว
ถอดเลยเหรอ
ว้าว
โอ้โหแน่นมาก
body พระเจ้าถอนะฮะ
โอ้ my god
อารมณ์เหมือนฉันเป็นเมียแล้วตื่นมาตอนเช้ามีผัวอยู่บนเตียง
โอ้โห โอ้โห
ขนลุก
โอ้โห
นี่ฉันกำลังเดินถืออาหารเช้ามาเนี่ยแบบ
อันนี้คือมุมตาเธอเหรอเมื่อกี้
ใช่ตอนเช้าต้องกินอย่างนี้แหละ
อ๋อแต่ถ้าเป็นกูกูไม่ตื่นเลยกูจะนอนแบบ
แกเอาจริงๆนะ
นอนทั้งวัน
มุมกล้องอ่ะมันเหมือนฉันอ่ะนอนอยู่บนเตียงด้วยแล้วแบบเพิ่งกันเสร็จตอนกลางคืนอ่ะ
โอ้
เอาจริงๆจริงๆแล้วคือตื่นมาตอนเช้าอ่ะแล้วเขามองหน้าเธอแล้วแบบเปลือยกายอยู่อ่ะจริงว่า
ย หน้าเขาเพลียมากอะ
เออน่าเขาพลีมากแบบเราแบบ
หน้าเขาเพลียมาก
ต้องได้กินหอยนางรมหรืออะไรสักอย่างที่แบบหรือไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ โดบโดบโดบ
ต้องได้ดูป่ะน้องทอมมี่สิทธิโชคครับผ
อ่า
ม
เสียงอันไพเราะ
สะบัดแล้วเนี่ยสะบัดแล้ว กระพือไปหมด
พร้อมเดินแล้วค่ะ
เดินไปไหนครับแต่
เดินเข้าประตูวิวาห์สิ
แต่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 
แดแด แดแด
มึงไม่
แด
แต่
เวียนสามรอบด้วยล่ะ
วัน
สามรอบ
นี้ทุกคนใส่ชุดดำมาพร้อมเลยอ่ะ
พร้อม
พร้อมจริงๆอ่ะ
พร้อมจริงๆ
พวกมึงนี่นะอีสัตว์
แค่ในบีอยู่ยื่นซอง
ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลืองาน
แต่ลุคนี้ดูแบบว่าดูเป็น rocker นะแบบว่า
อือหือ
กางเกงยีนแล้วก็เสื้อถืออะไรอย่างเงี้ย
เสื้อยีนนะ
ติดกระดุมด้วยค่ะห่วง
อุ้ยอยาก
เฮ้ ย เหมือนกันชอบเล่นกล้องฟิล์ม เหมือนกันของกูแล้วแหละมึง
มึงก็ชอบเล่นเหมือนเขาแต่เขาชอบถ่ายกูแต่เขาชอบถ่ายกู
นี่ของกูนี่ของกู เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ให้มึงดูอีกรอบครับมี่กูรู้มึงชอบ
คือน่ารักมาก
กูจะพูดไง กูอยู่นอกบ้านเลยกูเพิ่งมาไง
อู้
ซื้อของกิน
หุยตาแววมาก
โอ้ยตาแบวมาก
ตาเป็นสีน้ำตาลเลย
แป๋วมาก
ไรหนวด
Oh my god Oh my god
หนวดเข้มมาก
โอ้ยน่ารักว่ะ
Oh my
เอ้ยน่ารักว่ะ
เพิ่งรู้หรอ ก็น่ารักตั้งนาน แล้ว
Oh my god
ชอบตั้งแต่เมื่อวานเลยเห็นที่ทอมมี่อยู่ที่ร้านหมูกระทะก็ชอบ วันนี้ก็ชอบพรุ่งนี้ก็ชอบ เช้าสายบ่ายโมงก็ชอบ
สายปั้น
อะไรอะไรมันเพลงไม่ว่างนี่หว่า
อะไรไม่ว่า
น้องเพิร์ด
ขายอะไรก็ดี พูดเลย
นี่เพิร์ดเป็นคนที่ถ่ายแฟชั่นดีมาก รู้สึกว่าตั้งแต่บังเอิญรักและ inner น้องดี ลุคผัว
ใช
มันเป็น่ลุคผัวเออลุคผัวมาก
ผัว
สายตาน้องเพิร์ดคือ จ้องไปที่ใครคนนั้นจะต้องสยบสยบอยู่ในมือเขา
แล้วน้องเพิร์ดเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษน่ารักมากเลยนะ เคยเห็นเขาไลฟ์พูดภาษาอังกฤษปะน่ารักดี
I love you ฉันรักเธอ
สายตาน้อง
สายตาคือแบบ
งานละเอียดมากอะ
มือฉัน ตัวตีเขา
สายตาดีมาก
รับไม่ได้กับ react ของคิม
เอาจริงนะมึง
ก็มันคือ boyfriend ไง
เออ
ผู้ชายในฝันไง
ซึ่งอันเนี้ยคือคิดว่าเขาเป็นแฟนเราแล้วกัน
ทุกคนดูทุกคนก็ต้องคิด คนที่8ใครค่ะ
ผมคือน้องคชานั่นเองครับ น้องคชา
เธอตามนี่สมัย
ใช่
เป็นแฟนคลับเธอนี่เป็นแฟนคลับ
AF
ใช่
เธอ
ใช่
เว้ยครับเธอ
ไม่ใช่เต้เป็นแฟนคลับเขา เต้เป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่
เขาเป็นแฟนคลับ
AF
เออ
จริงๆเขามีก่อน AF อีกคือตามมาตั้งแต่ก่อน AF อะไรเงี้ย นานมากว่าหลายปีมากเลยนะครับ
เขา มีแบบฉายาไหม
เขาใส่ฉายาหน้าเดียวครับ ว้ายน่ารักมาก
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
น้องเต้าน้อง
เสมอต้นเสมอปลายอ่ะโอ้้เขาน่ารักแบบเนี้ยแหละ
อู เฮ้ยฉันชอบการแต่งหน้า
เขาน่ารักแบบนี้เนี่ยเขายิ้มน่ารักแบบเนี้ย
ฉันเคยดูเขาตอนยูปินนาทีเล็กกันน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ย น่ารักมากเขายิ้มน่ารักแบบเนี้ยแหละ
เอาจริงเต้เอาจริงเต้ถ้าสมมติว่าทาชามาพูดกับเต้อะแบบว่า
โอ้ชอบคนรักสัตว์อะ
Can I be your boyfriend อะ
Yes, yes, I will, I will, I
Yes
เอ
will, I will, I will
yes yes
อ
ครับ
ที่ไม่ใช่ yes แต่เป็น
<laughs>
yes ที่เป็นแบบมี s เยอะๆไง yes
Yes
แล้วถ้าเกิดสามครั้งสามครั้งอะ
yes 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 อ้าว yeah yeah
รู้แต่คชาน่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักมากไม่
yes
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
ได้ข่าวว่าเต้เคยไปเที่ยวเราซื้อของอะไรนะที่เล่าให้พี่ฟังอะ
ก็คือสมัยที่แบบ AF8 จบใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษนะฮะแล้วพี่คชาเขาชอบเชลซีมาก แล้วนักบอลที่เขาชอบก็คือแลมพาร์ดเราไปอังกฤษอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเรียน <laughs> เราตั้งใจที่จะไปสมาคมฟุตบอลเชลซีนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อเสื้อเชลซีของแลมพาร์ดในราคาประมาณแบบหลายหลายพันนะก็ไปให้พี่คชา
Oh my god
เอ้ยเอาจริงๆเราให้ด้วยความรักนะไม่ได้ให้ด้วยความใคร่เราให้ด้วยความรักจริงๆคือตอนนั้นชอบมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาสองตัวแบบใส่คู่กันกับเขา
เฮ้ย
ชอบมากเมนเลยอะตอนนั้นคือเมน
สุดยอดเลยอ่ะโอ้ย
ทอมมี่ทอมมี่นี่ชอบอะไรเมืองนอกปะเนี่ยไปไม่ได้นะตอนนี้แบบนั่นฟ้าปิดนะไปไม่ได้นะ
มาก
คนที่ 9 นะครับผมในโปรเจกต์นี้ก็เป็นแรปเปอร์หนุ่ม ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ
ไม่น่ารักเท่ากับเธอ
กวินเหรอ
เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอผมมาในลุคเป็นยังไงบ้างลุคกวินเป็นไงบ้าง
เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ หล่อมากดูแบบว่าหล่ออินเตอร์
อ่า
ตัวจริงเขาหล่อมากเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
มีใครเห็นใน MV ไหมคะ
เพิ่งไปถ่าย MV กับพี่เขามาฮะก็จะเป็นฉากแปะมือ
อ่าขึ้นรูปอะขึ้นรูป
มือนะครับผม
วงไว้ด้วยครับวงไว้เป็นวิญญาณนะครับวงไว้
<laughs> เขาหล่อมากเขาหล่อมากเขาหล่อมากชอบ
ชอบอ่ะเขาหล่อมากเขาหล่อมากเขาหล่อมาก
เขาหล่อมากจริงจริงหล่อจริงหล่อมากแล้วนิสัยดีมาก
จริงเหรอ
นิสัยดีมากๆทั้งแฟนเขาและตัวพี่เขาเลยนิสัยดีมาก
อ่
อ้
ว้าว
า
าว
พี่ปุ้ยขอนะคนเนี้ย ทำให้กลัวไปเลย
รอยสักดีมากเลยอ่ะ
ดีมาก
พี่ปุ้ยบอกของกู
โอ้
อุ๊ย
โอ
โอ้ย
จุบหน้าผากอะไรไม่ว่าเปียกๆเมื่อกี้
้ สิวขึ้นนะเนี่ยดีมาก
ก็หนุ่ม healthy เนาะ
ชอบรอยสักตรงที่ตรงเนี้ยตรงกล้ามแขนเขาอะเป็นโอ้โหยาวแบบ
ชอบแค่รอยสักเหรอฉันชอบทั้งตัว
ของเนี้ย
ออกตัวแรง
แล้วคนสุดท้ายนะครับผมที่จะมาอยู่ในโปรเจกต์ Boyfriend นะครับหนุ่มคนนี้ก็เป็นหนุ่มนักดนตรีเหมือนกันนะครับผม
ครับ
กูว่าแล้วหล่อมาก ว่าแล้วว่าหล่อมาก คือแบบรูป close up ใกล้มากเลยค่ะมันคือแบบมันร้อนแผ่วๆ
หล่อมาก
โอ้
พี่วอคือมาในลุคแบบว่าเป็นแบบนักเรียน high school ที่อากาศหนาวนิดๆแล้วหาเสื้อมาคลุ
เสื้อแล้วเสื้อหดๆนิดนึง
ม
อืม
แกดูทรงผมดิใช่ว่าทรงผมเนี่ยฮิตมากตอนนี้ที่เกาหลีคนทำทรงนี้บ่อยเยอะมากสังเกตดิ
อืม
ทรงแบบแหวกตรงเนี้ย
รอดูมึงรอดู
อ่ะโอเครอบนี้นะเดี๋ยวให้คนดูตัดสินว่าใครจะได้พี่วอไปจากการ reaction ของสองคนนี้นะครับให้แข่งกันนะครับว่าไลฟ์โหวตเข้ามานะครับคิมกด1เต้กด2นะครับ
เชี่ยอยากเกากีตาร์อยากได้มาเกาหัวใจ
อ๋อ
โอ๊ย
มึงแค่เกาหัวใจกูเกาทั้งตัวเลยเพราะกูคันไปหมดเลย
น่ารักมาก เกินเฮ้ยเขายิ้มอ่ะน่ารักมาก น่ารักมากให้
กูอยากให้เขาเอากีตาร์มาฟาดกูเลย
คนเนี้ยกูให้กูแบบ
มึงให้เงินเขาไปสิมึงก็จ้างเขาเลยเนี่ยจ้างมาอยู่ที่เนี่ยเลย
เต็ม สิบให้ 100 กูรวยกูรวยเอาไซรีนไปเลยให้
โอ้ให้ซีรีนะจ๊ะ
ข้างในเป็นถุง <laughs> ถุงที่ของแถมของแถม
ไม่
ของแถมเนี่ย
มีอะไรให้กูบ้างเหรอเต้เอายังไงก็หล่อไงก็ชอบก็เป็นผู้ชายในอุดมคติก็ไม่มีอะไรพูดเยอะหลังกล้องแล้วกัน
ก็หล่อ ใช่
ไม่ต้องให้คนดูตัดสินแล้วว่ากดหนึ่งหรือสอง
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลฮัลโหลยินอ๋อใช่ใช่
ก็บอกเขาเป็น
ยิงระเบิดมาทางนี้เลยใช่ใช่ถูกแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยผมยุ่งหมดเลยเนี่ย
ไม่ได้
ผมยุ่งหมดเลยอะค่ะ พร้อมแต่งแล้วเนี่ย
แต่คนอาจจะคิดว่าโปรเจกต์ Boyfriend เนี่ยจะมีเพลงทั้งหมดเป็น10เพลงซิงเกิลเดี่ยวหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการทำซิงเกิลคู่ของ
อือฮึ
โอ้ my
น้องๆทั้งหมด10คน
อ่า
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด5ซิงเกิลด้วยกัน
อ๋อ อื
ทีนี้เดี๋ยวให้ลองมาเดากันเล่นๆก่อน
ม
ทอมมี่วอล
ว่า
อีนี่มาเลยอะ
ทอมมี่วอลวอลทอมมี่ก็ได้วอลทอมวอลทอมวอลทอม
เอ อ
ชื่อแบบพอโอ้ยพอรวมกันแล้ววอลทอมวอลทอม
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
แนวเพลงก็แบบอุ้ยโอ้ยทอมมี่แรปได้ อ่ะวอลก็แนวแบบโยโย่ได้
เออน่าจะเป็น
แล้วก็ วอทอมวอทอม
ฉันอยากให้ทะเลคู่กับหมอฤทธิ์เพราะแกฉันจำอะหมอฤทธิ์ภาพที่ฉันจำได้คือเพลงแบบว่าขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะแล้วทะเลอะความทะเลของทะเลกับหมอฤทธิ์อะถ้าไปอยู่ด้วยกันฉันคิดว่าน่าจะแบบน่าจะมีความกุ้มกิ่ม
อืม
อืม
กุ้มกิ่ม
พี่เกรซกับน้องกัฟเออเขาดูเผ็ดดุเข้ากัน
เออทำไม
โอ้
เออเพราะว่าน้องกราฟอะเขาชอบคนหุ่นล่ำๆไง
อืม
เขาอาจจะชอบอุ้ยไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงยาทาเลยนะไม่ได้พูดถึงพี่มิวคือหมายถึงน้องกราฟเขาชอบผู้ชายแบบมีหุ่น
เออ
อืมอย่างนั้นเหรอ
นิดนึงอ่ะเออ
อันน่ะอันน่ะ
อืมแล้วพี่มิวอ่ะล่าสุดก็คือถอดเสื้อถ่ายแบบที่แบบในไอจีแล้วแบบรูป
ดูที่คชาเขาน่าจะคู่กับน้องเพิร์ด
โอ้ยน่าสนใจ
เออ
เออเออ
ได้
น่าสนใจน่าสนใจ
เออ
ว่าได้ด้วยความที่พี่คชาเขาเป็น
น่าสนใจ
main vocal อยู่แล้วเขาร้องแล้วก็แบบ
อืม
แล้วเขาตัวเขาน่ารักอะเขาน่ารักแล้วเขาแบบน้องเพิร์ดก็น่ารักอะมันดูแบบมันต้องเป็นดูโอที่แบบว่าโอเคมากๆอะ
เอาจริงกวินเนี่ยแอบยากว่าคู่กับใครเพราะแรปไงเพราะว่าแรปอ่ะมันสามารถไปอยู่กับทุกคนได้อะเข้าใจปะกวิน
เหลือใครเหลือเก้าไงกวินเก้า
หรือกวินเก้ากวินเก้าแล้วก็วอล่ะวอคู่ทอมมี่หรอ
อืม
ว่าทอม ว่าทอม
แล้วถ้าวอไม่กับทอมวอจะกับใคร
ยินเนี่ย
หยินไม่อยู่โปรเจกต์หยินไม่ได้อยู่โปรเจกต์
อ่า
โอ
โอ้ my god
้
Are here for love
เกรด
เนี่ยมันต้องเรียงลำดับแน่เลยอ่ะเป็นคู่คู่หรือเปล่านะ
กราฟ
กับดี
กับลิศเหรอ
กราฟลิสเหรอ
ว้า
วอกับใคร
ว
ทอม ว่าทะเลเหรอ
ว้าวทะเลเฮ้ย
ใช่เหรอ
เกา
ก้าวกับใคร
เก้าทอมเก้าทอม
ก้าวทอมมี่
เออหน้าคล้ายๆกันอยู่
คชา พี่กวิน
อ๋อ
The most
อ่า
อ่า
ว้าว คชา five
อยากเป็นหมา
ห้า
singles
เลยอ่ะ
ซิงเกิล
เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ย
รัวมาก
ว้าวฉันชอบรูปนี้มาก
ว้าวโอ้
ฉันชอบรูปนี้มากรูปเมื่อกี้ดีมากรูปนี้คือแบบว่าดูแบบ
รู้สึกเหมือนแบบทุกคนอยู่บนบันไดแล้วเราอยากจะไต่ขึ้นไปอ่ะ
ดึงได้ดึงค่ะ
สำหรับโปรเจกต์ Boyfriends นะครับสามารถติดตามได้เลยนะครับผมวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับผมกับอัลบั้ม Boyfriends นะครับสามารถรับชมได้นะครับผมบน Facebook YouTube ของ MBO Official นะครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับของอัลบั้มและโปรเจกต์
อืม
Boyfriend นะครับได้ที่
ครับ
Instagram Facebook YouTube และ Twitter นะครับชื่อว่า MBO Official นะครับ
เออ
โอเคสุดท้ายก่อนที่จะลากันไป
ครับ
ลองให้เลือก1คนดีกว่าจากทั้งหมด10คนนี้ว่าถ้าเกิด10คนนี้มาขอเราเป็น boyfriend แบบ
มันเลือกไม่ได้ไง
จะเลือกใครให้เลือกได้คนเดียวเท่านั้นคุณไม่สามารถที่จะ
ได้ได้ได้ตัดสินใจได้แล้ว
คบ2ได้คุณไม่ใช่วันทอง
My boyfriend is กัฟ
เอ้
อืมชอบกัฟมากชอบน้องมาก
ยทำไมอ่ะ
ชอบรอยยิ้มของน้องอ่ะเออเวลาที่อยู่กับ คู่ของเขาอะเนาะ
พี่เต้ล่ะพี่เต้
แล้วแต่ครับ My boyfriend is Grace พลนะฮ
โอ้
อ่าเฮ้ย
ะ
ย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ชอบดูดุเหรอชอบดูดุเหรอ
ชอบพี่เกรซครับเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเราจะถ้าเกิดเราได้เป็นแฟนกันเราก็จะไปคอนเสิร์ตแบ็คพิงด้วยกันไงเขาเป็นบริงไง
อ่า
อ่า
เออแล้ว main พี่เกรซคือลิซ่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบชอบชอบ
อืม
My boyfriend is วอทะเลกับเก้าลิททอมมี่กวิน
โอ้มึงจะเอาครบเลยเหรอมึงจะเอาครบทุกคนเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่เราชอบนะที่เขาใช้คำว่า boyfriend มันดูแบบง่ายดีเนาะเฮ้ยแต่พี่เอ้ยพี่ต้องเลือกจริงเหรอพี่ไม่เลือกเลยปะพี่ไม่อยากเลือกใครเลยอะ
ก็ได้ค่ะไม่ได้ไม่ติดอะไร
โอเคครับผมก็ฝากติดตามโปรเจกต์ Boyfriends ด้วยนะครับผมก็
ใช่
วันที่ 29 ทาง YouTube MBO Official นะครับผมโอเควันนี้พวกเรา 4 คนลากันไปก่อนแล้วนะครับผมลากันไปด้วยชื่อคนที่เราอยากได้เป็น Boyfriend ครับผม
วอ
ครับ
วอทะเลคาชา
บอทะเล
ลิทเกตกับเพิร์ดทอมมี่9